นี่คือการแข่งขัน e-sport ของเกม FiveM จากฝั่งเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศอินโดนีเซีย พี่แกแข่งขันกันชนิดที่ว่าโคตรจะดุเดือดเผ็ดมัน แม้แต่นักพากย์เองก็ยังจัดหนักใส่เต็ม พากย์ออกมาได้แบบโคตรจะตึง โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้เพื่อนฟังกันเองครับ เป็นที่รู้กันดีว่าใน e-sport ในประเทศไทยของเรากำลังอยู่ในช่วงของการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นแม้แต่เกม roleplay ยอดนิยม อย่าง FiveM ที่ได้สร้างกีฬา e-sport มาเป็นของตัวเองด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะโดนมรสุมดราม่านานับไม่ถ้วน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันได้รับความนิยมและมีคนติดตามมากอยู่พอสมควร ซึ่งในที่นี้เราจะขอข้ามไปพูดถึงฝั่งของเพื่อนบ้านของเรากันบ้าง เพราะว่าทางประเทศอินโดนีเซียเอง พวกเขาก็ได้ทำเกม FiveM ให้เป็นกีฬา e-sport ด้วยเหมือนกัน และดูเหมือนว่ามันจะได้รับความนิยมจากคนทั่วไปมากกว่า e-sport ของบ้านเราซะอีก ต้องบอกก่อนว่านอกจากประเทศไทยของเราแล้ว ฝั่งอินโดนีเซียเองก็ถือได้ว่าเป็นดินแดนที่คลั่งไคล้ในการเล่น FiveM ไม่แพ้คนไทยเลยแม้แต่นิดเดียว เรียกได้ว่าไล่ตามกันมาติดๆเลยล่ะครับ ถึงแม้ตัวเลขจะไม่ได้เวอร์วังอลังการขนาดนั้น แต่ความนิยมของมันก็ถือได้ว่าเทียบเท่า หรืออาจจะมากกว่าพี่ไทยของเราเลยด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนี้ที่อินโดนีเซียเองก็กำลังมีทัวร์นาเมนต์ของการแข่งขัน e-sport เกม FiveM แบบออฟไลน์อยู่ด้วยเหมือนกัน และลีกการแข่งขันในครั้งนี้ของพวกเขาก็มีชื่อว่าอินโดนีเซีย จี ที เอ ไฟว์ Master Championship หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ จี เอ็ม ซี โดย ไอ จี เอ็ม ซี นั้นเป็นลีกการแข่งขันที่เปิดให้ผู้เล่นเกม จี ที เอ ไฟว์ ทุกคนที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การต่อสู้ ด้วยแนวคิดสมรภูมิรบ ได้เข้ามาร่วมชิงชัย และคว้าถ้วยรางวัลสุดเท่ไปครอบครอง ซึ่งพวกเขาเองก็มีกิจกรรมต่างๆมากมาย ตั้งแต่รอบคัดเลือกแบบเปิด ตามด้วยรอบตัดเชือก จากนั้นก็รอบชิงชนะเลิศ ไปจนถึงทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นแบบออฟไลน์ในรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนอกจากนี้ ไอ จี เอ็ม ซี เองก็จัดขึ้นมาโดยการร่วมมือกับเซิร์ฟเวอร์ชื่อดังของ FiveM หลายเซิร์ฟในประเทศอินโดนีเซีย เพื่อสนับสนุนความต่อเนื่องของทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในครั้งนี้ รูปแบบการแข่งขันเองก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรเลยด้วยซ้ำ ไม่ต้องคิดอะไรให้วุ่นวายจนปวดหัว เพราะการแข่งขันของประเทศอินโดนีเซียก็คือรูปแบบของการเล่นแบบ Battle Royale อย่าง พับจี มาใช้ไปเลยด้วยเรียกได้ว่าลงจากเครื่องบินมาโดดร่มกันในสไตล์ของ พับจี วิ่ง loot ของเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะหนีเข้าวง แล้วก็แวะงัดสู้ทีมฝั่งตรงข้ามที่เจอระหว่างทาง ใครรอดเหลือเป็นทีมสุดท้ายก็ถือเป็นฝ่ายชนะไป แต่ที่แตกต่างจากเกม พับจี ก็คือการแข่งขันพวกเขาจะแบ่งเป็นทีมละ แปด คนแทน ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควร และการแข่งขันของพวกเขาก็คือบอกได้คำเดียวว่าโคตรจะเดือดและเข้มข้นเป็นอย่างมาก เพราะแค่ดูจากสถานที่การจัดแข่งขัน ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามีกองเชียร์มากันเพียบ มีนักพากย์และมีพิธีกรประจำรายการ มีถ้วยรางวัล พร้อมกับเงินรางวัลจำนวนกว่า สองแสน บาทไทย ถ้าเทียบกันง่ายๆ บรรยากาศก็จะดูคล้ายเหมือนกับการแข่งขัน พี เอ็ม เอส แอล ของบ้านเราเลยนั่นเองโดยสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หนึ่งในทีมที่เข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือทีมอย่าง Alter Ego ทีมอินโดที่มาไล่ขยี้ทีมไทยอยู่ในลีก พับจี เอ็ม ของเราในตอนนี้อยู่ด้วย ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพี่อินโดเพื่อนบ้านของเราก็นิยมเกมใน เอฟ พี เอส กับพวก Battle Royale ไม่ต่างจากไทยและก็เวียดนามกันเลย นอกจากนี้ในการถ่ายทอดสดการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นี้เอง มันก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งทางเราเองก็ไม่แน่ใจว่ามาจากคนประเทศอินโดนีเซียล้วนๆหรือเปล่า หรืออาจจะมาจากประเทศอื่นด้วย เพราะยอดวิวก็สูงถึง ห้าแสนหกหมื่น วิวสำหรับการแข่งขัน e-sport ของเกมนี้ก็ถือได้ว่าเป็นยอดผู้ชมที่มากพอตัวเลยทีเดียว กับช่วงพีคๆของการแข่งขัน FiveM Esports ของบ้านเราที่อาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำยังไม่พอนอกจากฝีมือการเล่นสุดตึงของนักกีฬาที่เข้าแข่งขันแล้ว เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการถ่ายทอดสดนี้ที่ทางเราคิดว่าเป็นหนึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้หลายคนต้องหยุดดู ก็คือเรื่องของพิธีกรหรือนักพากย์ประจำรายการของพวกเขา เพราะพวกพี่แกเนี่ยพากย์กันได้นัวมากๆ แถมยังมีอารมณ์ร่วมอีกต่างหาก นี่ขนาดผมฟังไม่ออกนะ ยังอยากลงไปแข่งด้วยเลย ทำไงได้ล่ะก็มันโคตรจะเดือดขนาดนี้
Berhasil men-take down teman sendiri. Apakah yang akan terjadi di sini?
Blind War.
Berhasil men-take down lagi Goex Lau. Kita lihat M C G Magic N B L Cheese.
Yes.
Apakah berhasil untuk men-take down Fresh Boy?
Serius.
Serius Esport di sini.
Apa yang terjadi? Tapi Alter Ego masih dengan konsistennya, masih mau melakukan kill juga terhadap anak-anak dan tim yang lain. Bertemu di sini, tapi Kang Gayang harus ter-take down. Apa yang terjadi? M C G hilang God. M C G Alter Ego pun masih meratakan. Kita lihat Blind War di sini karena terhalang oleh asap, tidak kelihatan siapa yang akan ter, ter, tereliminasi pada saat ini.
Tersisa satu dari satu tim dan lagi dan lainnya masih bertempur di dalam zona, dan zona mulai mengecil kembali, mulai mencicil beberapa orang di dalam smoke. Apakah yang akan terjadi di sini di pertarungan kali ini? Apakah bisa untuk dimanfaatkan?
Tapi Grave Reapers
Dan Grave Reapers berhasil
harus dipulangkan.
dipulangkan di hashtag enam oleh anak-anak dari M C G, dan Seriu harus dipulangkan juga oleh Goex Lawless
Serius, A F C. Tersisa M C G di sini.
di sini.
Alter Ego juga masih tersisa, masih ada Goex Lawless juga. Apakah akan menjadi gamenya M C G di sini?
M C G Ilham God
Masih terlihat Ilham God
lagi-lagi dari M C G, apakah berhasil untuk maksimalkan?
lagi-lagi. Tapi Rembrandt membackup di sini.
Rembrandt Lawless dipulangkan.
Goex Lawless, apa terjadi? Magic,
Apakah yang akan terjadi di sini?
Magic harus terjadi.
Alter Ego lagi dan lagi
Berhasil memenangkan
berhasil mendapatkan
Championet.
Championess.
Alter Ego lagi, lagi dan lagi. Dua game. Alter Ego bermain sangat cerdik, bermain sangat sabar.
แถมเสียงเชียร์จากผู้ชมด้านนอกพร้อมกับอารมณ์ร่วมของพิธีกร ก็ทำให้เรารู้สึกร่วมไปกับการแข่งขันมากยิ่งขึ้นไปอีก ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงได้รับความนิยม และมีความสากลมากขนาดนี้ เท่าที่เราได้ลองไปค้นดูก็จะเห็นได้ว่า FiveM ของบ้านเขาแนวทางของเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่จะออกเป็นแนว เอฟ พี เอส Roleplay กันแบบทหารของแท้ มีการใช้ปืนจริง วางแผนรบกัน ออกแนวสงครามอเมริกันบราซิล ที่มีผู้ก่อการร้ายอะไรทำนองนั้น แน่นอนว่ามันไม่เหมือนของบ้านเราเลยแม้แต่นิดเดียว นอกจากนี้เองทางประเทศอินโดนีเซียของเขาก็มีความเข้าใจและตีความรู้ของการเล่น FiveM ที่แตกต่างจากประเทศไทยอยู่พอสมควร ในที่นี้ก็คือพวกเขาจะมีเรื่องราวและ story ชัดเจนมากกว่า ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงก็คงบอกได้แค่ว่าแนวทางของบ้านเขากับบ้านเรานั้นมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเทียบกันในแง่ของคนนอกที่เข้ามาดูการแข่งขันของฝั่งอินโดนีเซียนั้นดูแล้วพอจะเข้าใจและติดตามได้ง่ายกว่าแตกต่างจากบ้านเราที่มีความต้องการและอยากให้มันแหวกแนวไปจาก e-sport ในตลาดกระแสสำหรับใครที่ตั้งคำถามว่าอ้าวการแข่งขันแบบนี้และทำไมไม่ไปเล่น พับจี ให้มันจบไปเลยล่ะจะมาเล่นแข่งขันกันแบบนี้ไปทำไมถ้าจะให้ทางเราพูดยกตัวอย่างง่ายๆก็คง feel ประมาณแบบคุณเข้าไปนั่งกินหมูกระทะในเกม Roblox นั่นแหละมันได้ feel ที่แตกต่างไปจากการเล่น พับ จี ตรงๆยังไงล่ะแถมการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าสิ่งที่พวกเขาทำมันก็รับกระแสตอบรับที่ดีมากขนาดไหนเรียกได้ว่าทำถึงกันจริงๆและถ้าหากต้องพูดถึงกระแส e-sport ของเกมนี้ในบ้านเราทุกคนก็จะรู้กันดีว่ามุมมอง FiveM Esports ของประเทศเรานั้นส่วนมากจะถูกมองไปในแง่ลบในหลายอย่างซะมากกว่าซึ่งนี่ก็รวมไปถึงดราม่าการจดลิขสิทธิ์ที่ตีกันไปเดือนๆแล้วและกลายเป็นประเด็นให้ถกเถียงระดับมหากาพย์ในแวดวงสตรีมเมอร์และ e-sport กันเลยด้วยซ้ำนอกจากนี้เองก็ยังมีเรื่องของพฤติกรรมต่างๆที่เหล่าผู้เล่นแสดงออกมาในโลกโซเชียลมีเดียที่ทำให้คนทั่วไปมองพวกเขาในแง่ลบมากขึ้นถึงแม้จะมีกลุ่มผู้เล่นน้ำดีหลายส่วนพยายามปรับปรุงและแก้ไขสังคมเกมให้มันดีขึ้นแต่น่าเสียดายที่ในสายตาของผู้คนนอกและกลุ่มของคนเล่น FiveM ก็ยังถูกมองในแง่ลบอยู่ดีมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยและคิดเห็นกันไปต่อว่าแล้ว FiveM Esports ของบ้านเรามันจะพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้อีกหรือเปล่าแล้วมันจะไปทิศทางไหนกันแน่เพราะทุกวันนี้เซิร์ฟเวอร์ FiveM บ้านเราเองก็ยังคงได้รับความนิยมจากผู้เล่นทั้งหน้าใหม่และก็ผู้เล่นหน้าเก่าอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีท่าทีว่าจะลดลงเลยแม้แต่น้อยโชคยังดีที่ว่าช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้จะเห็นได้ว่าข่าวด้านลบที่เกี่ยวข้องกับเกมนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นกันมาสักพักแล้วหรืออาจจะมีบ้างแต่พวกเราไม่ทราบและไม่ได้ถูกแชร์ออกไปสู่สายตาคนทั่วไปแต่บางทีนี่ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเกม FiveM ของบ้านเราก็ได้ใครจะไปรู้กันล่ะยังไงก็ตามหลายคนที่ได้เห็นการแข่งขันของทางฝั่งอินโดนีเซียแล้วมีใครอยากข้ามโซนไป roleplay กับพวกเขาบ้างไหมถือเป็นโอกาสได้เรียนรู้ภาษาเพื่อนบ้านไปด้วยฟังดูแล้วก็น่าสนุกไม่น้อยเลยทีเดียวและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้กันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ